ผมว่าจะไปซื้อก๋วยเตี๋ยวมากินอยู่ห้องประเสริญเห็นไหมไปกินไป
มี3คนอีกแล้วตอนนี้ก็เลย
เออ ทำไมต้องมีแค่เรา3คนตลอดเลยวะ คนเราต้องมีปืนที่เราเชื่อใจนะคุณเห็นไหม
แมปใหม่ตัวนี้
ก็แบบไหนคาปิกู้ไง คาปิกู้เมาเอ้ย
ผมเคยเล่นนะผมเพิ่งมาเล่นเมื่อวานเมื่อก่อน
เอาแมปใหม่ด้วยนะ แมปใหม่มีแต่บอทวะ โอ้แซมแล้วนี่ เอาไม่เอาสโคปเอาไม่สโคปผม
อยู่
ว่าถ้าคนเอาผมจะเปลี่ยนเป็นเล่นไง
ทำไมเล่นปืนอะไร
เป็นคนเบา
ปืนตุ๊ดเลย
มันตุ๊ดเนี่ยมันตุ๊ด <laughs> เรียกสมนาชัยปืนตุ๊ด นี่อภินิหาร หน่วยยุทธการ QC เริ่มได้ กิฟเทพนี่หว่าของดีจะมากิฟกัน
กิบยังกิบยัง
กิฟซันดุมเก่าไง มันเทพมาแต่โมบายนะ PC มันก็ยังเทพอยู่นะ ไปเลยยุทธการ QC เริ่มได้ เราจะทำการกวาดล้าง ตัวทั้งหมด ด้วยปืนกระบอกนี้
พี่ยังไงไม่เล่นปืนกลเบา
อยากลองเล่นดูไงว่ามันจะเหมือนใน PC ไหมมันจะเหมือนในโมบายอยากลองเล่นดูสิ เพราะว่าสไนผมยิงไม่เคยโดนใครเลยไงผมเลยอยากลองเล่นปืนที่ว่ามันเหมาะกับผมบ้างในโมบายไง นั่นแหละ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเล่นด้วยกันได้ไหมก็ลองดู
ดี
นั่นนะ แบบเจ็ดคู่แบบเหมือน PUBG Mobile ไม่ใหม่รู้สึกมันมีแต่บอทว่ะ ผมคิดเองมาคนเดียว
คิดเองคิดเอง
ฉันคิดมากไปหรือเปล่า จริงๆแล้วฉันก็เปล่า คิดมากไปก็ปวดหัว ฉันคิดมากไปไม่เอ่ย คิดมากไปไม่เอ่ย จริงๆแล้วฉันไม่ได้คิดมากไป ไหน
มีเสียงกบนำนะ
ฮะเนี่ยป่ะ
เสียงกบเอาแยกเอาแยกอยู่เลย
<laughs>
สุด
จริงสุดๆไปเลยวะ มันอยู่ไสวะ
น่าจะไปวะ
ไป เพื่อยุทธการของเรา รอบเล่นแทรกซึมหลบหลีกภาวะแทรกซ้อนเริ่มได้
จากนอฟ
บริ ผมกำลังเล่นยุทธการเอ้ยขออย่าน้ำ ผมกำลังเล่นยุทธการหลบหลีกแทรกซึมเพราะว่าแทรกซ้อนอย่างตอนนี้นะยังไม่สามารถที่จะแบบว่าเล่นดราก้อนออฟได้ นี่คือเซตที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้แข็งแกร่งที่สุดในโลก ยากที่ต่อกร แต่มันมาขับรถตัวเราเนี่ย ไปเลย
ใช่พี่
เออข้างหน้ามีข้างหน้ามีข้างหน้ามีโอ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
เออพี่มีกี่คนพี่ พี่มีกี่คน
นี่ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่งหนึ่ง
เข้ามาพี่เข้ามาเข้ามา สองสามเข้ามาสาม ผมเล่นกันสองคนนี้ พี่มาไปสามไหม
ใครมาวะใครมา
พอดีอยากเห็นฝีมือพี่เข้ามาเล่นนะ
โอ้ จบแล้วไปเชิญคนที่กากสุดมาเล่นจบแล้วเรียบเอ้ย
มีคนมีคนมีคน
คนไทยอีกคืออะไรฮะ อยู่บ้านข้างหน้าป่ะ
เออ มันแวบแวบแวบอยู่เมื่อกี้นี่
เออคุณยิงมานะคุณมีสไนด์ผมไม่มีสไนด์ว่ะผมเป็นยุทธการแทรกซึมว่ะตอนนี้ ผมต้องได้ผมเดี๋ยวผมต้องได้เท่านั้นว่ะผมไม่มีปืนชาร์จเลยว่ะเออผมไม่มีปืนยิงไกลเลยว่ะ ชาร์จ
มันน่าจะนั่นๆๆๆอยู่บ้านหน้าเนี่ย
มาดิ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  มาเห็นดิ
มันอยู่นี่ มันเห็นเจ้ามันวิ่งหนีหนีเมื่อกี้นี่
มันวะ เดี๋ยวแล้ว
หนึ่งนัดละหนึ่งนัดละ ใกล้ตายละ
ตาย
สวย น่าจะหมูมันวะ
ต้องใส่ปะ
อี
เฮ้ย
นี่มันจะเสียวะ
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง เปล่าวะ
อี คนมาคนเข้าหลังนะ
ทำไมมันเป็นบอทเป็นคนวะเนี่ย งงเว้ย
คน
มองไหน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 
บ้านที่เราออกมาน่ะ
ยิงมันดิยิงมันดิ อุ้ยเชี่ยอุ้ยเชี่ย เรียบร้อยคนบาปพิธีคนบาปเรียบร้อย
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ผมโดนระเบิด สโมกไหนสโมกไหน แม่งเอ้ยพิธีคนบาปไอ้เหี้ย ไปกับสิบาปโพด
อยู่นั่นนะ หมูซอยบ่
ต่ออยู่ เล่นเลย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  ไปเข้าวงเข้าวงเข้าวงนี่มันรถนี่นี่นี่ผมขึ้นรถนี่ขึ้นนี่นี่รถหามุมเล่นกัน
วงอยู่ใกล้นึงหมูยังหรอกเดี๋ยวเข้าไป
โอ้ย หมายถึงเราให้หมายถึงผมหมายถึงขับรถหามุมเล่นไงมุมนี้เราโดนทุกทิศทุกทางแล้วนี่
ตายแล้วตัวหนึ่งเอ๊ะ
สวยโอ้ หลังอู้หลัง
มาจะเสีย ก็ว่าอยู่ มันยิงมาจะใส่ไปกูคิดว่าบ่มีคนแล้วไงทางคุณ
มี ซุปได้ปะวะอู้ตามันลากเลยปะ
เห็นว่า เออ
โอ้จังไรครับ
คิดว่าคุณมาอยู่โซนนี้คิดว่าบ่มีคน
มี
ไปเรียนนั้นก็เลยสนใจ
โอ้เชี่ยคมว่ะ
หาเห็นเนาะ
โอ้เชี่ย แม่งเอ้ย
เป็นไรเป็นไร พี่ทำงานอะไรพี่
โอ้โห
แล้วพี่ทำไมเลิกทำพี่ แล้วพี่ทำไมพี่เลิกทำ งานอะไรพี่
งานขายหี
ใช่พี่ มันบอกให้ผมไปเล่นอยู่นะ มันขึ้นมาเรียนอยู่ บ้านผมแล้วก็ลงไป ใช่พี่ มันอยู่ภูเก็ตอยู่ภูเก็ต ผู้สาวเก่าผมก็อยู่
สวยสวยสวย yes สวยวู้แชมป์เว้ย